เห็นไหมพอจะขายแล้วคันนี้ไม่ใช่ว่าจะจบเลยนะเริ่มแรกก็คือรถคันนี้ผมจะบอกก่อนที่จริงลูกค้าก็มัดจำแล้วแหละมัดจำแล้วคราวนี้พอเราไป test รถที่จริงเริ่มแรกก็ชัวร์เลยแล้วก่อนแต่ก่อนจะส่งเราจะต้อง test อีกทีนี่ลูกค้าจริงๆคุยกันไปกันมาที่จริงผมก็นึกว่าแบบพูดเล่นนะงั้นเดี๋ยวผมมัดจำได้ไหมครับผมก็นึกว่ามัดจำ500 2,000นึงก็ว่ามาอยู่ดีโอนมาเลย10,000มัดจำ10,000ผมเอาเฮ้ยโทรคุยเลยพี่โทรคุยเลยถามเลยว่าเฮ้ยอันนี้เราเอาจริงใช่ไหมที่จริงจะส่งให้แล้วตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เรียกมา
แต่เรามา test ให้ลองขับเลยเต็มที่เต็มสุดเขาว่าที่จริงก็ขับได้แหละแต่พอมาลองดูพี่มันผมว่าไม่ได้หรอกเราเปลี่ยนให้เขาดีกว่าผมว่าอ่ะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเท่ากับทุนก็เพิ่มอีกถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ประหยัดทุนนะ ครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับขายรถ ผมกำลังถ่ายคลิปกันพอดีเลย เอออ่ะ
พี่วิจัยรอพี่
ไปงั้นพวกปอก็ดูเด้อ test ดู test ดูเปลี่ยนให้เลยนัดลูกค้าในวันเสาร์วันอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ให้ลูกค้าได้ไปดีๆก็ยัง มันจะได้ไม่เสียชื่อร้านเราไง
นั่นไงพี่รับไอ้ที่ว่าเพิ่งมาส่ง
โอ้โหดูแต่ละคันนะนี่
คันนี้ก็ไม่ผ่าน เปลี่ยนคันนี้ก็ไม่ผ่าน
นี่มาไม่ได้ว่าจะผ่านเลยนะเนี่ยแบบต้องแก้ต้องเก็บอะไรตั้งเยอะแยะนะครับคือต้องออกจากร้านคือแบบเนียบเลยชุดสีเป็นรอยนิดนึงแบบแตกๆอะไรก็เปลี่ยนเลยนะครับผมไม่ได้ขายแต่ตามสภาพอย่างนั้นเท่าไหร่โอ้โหอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวมาดูก่อน ไหนขายคันไหนครับ
ขายคันนี้ครับพี่
ยามาฮ่า VR โอ้มาใครเนี่ย
VR พี่ มาลูกครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปอไหนแล้วเนี่ย
ป.2ครับ
ฮะ
ป.2ครับ
ป.2อ่ะรุ่นน้องไอ้พาร์ทปีหนึ่งเนี่ยเอ้ยพาร์ทรุ่นน้องเองเนี่ยป.2ป.2เรียนไหนครับ
เรียนไหนครับ
ฮะ
น้องตาด
น้องตาด
ครับบ้านของตาดเนี่ยครับ
คุณเนี่ยมันเคยเอารถมาขายไหมเนี่ย
ใช่ครับเคยมาขายคัน
เคยมาขายคันหนึ่งไหม
ใช่ครับพี่ เคยมาประจำเลยพี่ผม
ตอน อ๋อ
แนะนำเขามาอย่างเงี้ย
เอาแล้วตอนนั้นเอามาจำใช่ไหม
ใช่พี่
จำแล้วก็
แล้วก็ขายขาด
ขายขาดไปเลย
ใช่ครับ
จำได้ไอ้เวฟสี
เว็บสีดำครับ
ดำ
เว็บอาร์สีดำ
พาเขามาจำหรือเปล่า
พาเขามาพี่เขาไม่กล้ามาไง เขาไม่กล้ามาผมก็เลยพาเขามา
สรุปว่าดอกไม่ต่อเนี่ยเขามาขอเพิ่มเริ่มแรกมาจำผม
ใช่ใช่ใช่
หมื่นแล้วก็ขอเพิ่มอีกเป็นหมื่นไปปลาย17,000หรืออะไรมั้ง
ผม ขับประมาณนั้น
สรุปว่า ดอกไม่มาผมก็คือหลุดเลยนะเวลาจำผมก็
ครับเข้าใจอยู่พี่
ตามสัญญาแหละ
นี่จะกลับบ้านพี่
ลงก่อนได้ลงก่อนเล่นกับพาร์ทไปเล่นกับพี่พาร์ทนี่มาเล่นกับพาร์ท
ลงก่อนลูก
น้องเล่น
จะกลับบ้านนะผมอะ
มีสละ อ๋อ
จะกลับบ้านไงทีนี้มัน
เอารถขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวรอรถขึ้นมาข้างบน โอ้ เอาจริงๆพวก VR นี่ผมก็ไม่ได้ รับซื้อรับ รับอะไรนะ
นอกกระแสแล้วพี่
มันขายยากจริงๆจริงเลยมันขายยาก
ใช่ครับรถนอกกระแส
อันนี้รถใครครับรถ
รถซื้อต่อน้องมาอีกทีครับ
แล้วเอกสารมีไหมครับเอกสาร
เอกสารมีครับพี่
โอ้มาแต่ที่มามีแต่ เอารถมาจำเอารถมาขายเลย
อันนี้ผมเดือดร้อนจริงพี่จะกลับบ้าน
กลับบ้านไหน
สุโขทัยครับ
เอ้าไม่คนบุรีรัมย์เลยที่ไปมาผมเห็นอยู่
คนสุโขทัยครับ คือบ้านเกิดของบ้านแฟนอยู่สุโขทัยพี่แล้วผมมาสร้างบ้านตรงนี้แล้วทีนี้ มีปัญหาเรื่องที่โดนไล่
หมายถึงมาสร้างบ้านอยู่ที่
มาสร้างที่นี่ครับแล้วทีนี้
ทางบุรีรัมย์เรา
ใช่ครับแล้วคือเหมือนแบบ เจ้าของเขามาไล่
เจ้าของที่มาไล่มันเป็นที่ของ
ใช่ เป็นที่โฉนดดำอะพี่คือผมไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงตอนแรก
เอาแล้วทำไมเราไม่มีโฉนดเราไม่กล้าไปสร้างบ้านตรงนั้น
ก็คือคนที่เขาสั่งที่คุยกับเขาเรื่องจะสร้างบ้านเนี่ยเขาคือคนที่เลี้ยงผมมาไง
อ๋อเขาเลี้ยง
ตั้งแต่เด็กใช่ครับผมก็เลยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้
แล้วเราได้มาแบบมาซื้อที่อย่างงี้ไหมได้
ไม่ได้ซื้อพี่คือเราก็วางเงินปกติแหละเหมือนเราแบบ
มาอยู่เฉยๆเลย
ขอแบ่งที่เขาอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้คิดว่ามันจะแบบว่าจะตัดได้หรือได้ความที่เราไม่รู้อะพี่นะ
อ๋อแล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาตรงนั้นเลย
ความที่เราไม่รู้ด้วย ใช่ครับบ้านเสร็จทุกอย่างหมดแล้ว3 ปีอะ
แล้วก็อยู่3 ปีเลย
อยู่3 ปีแล้วพอเข้ามาปีเนี้ยพี่เขาก็มีปัญหามีเอาคนมาไล่เอาอะไรมาไล่ผมอย่างเงี้ย
เขาไล่แบบไหน
คือไล่ผมออกไปจากที่ดินเขาอะครับ
เขาไล่แบบเขาพูดแบบไงครับ
ก็คือทำนองว่าถ้ามึงไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาคนมาอุ้มอะไรเงี้ยประมาณ
โอ้
ทีนี้ผมก็ต้องเอาลูกออกมาคือเงินที่ค่ารื้อถอนอะไรเราก็ไม่ได้ไม่อะไรนะพี่เราก็ไม่มีอะไรนะ
แล้วตอนนี้บ้านยังอยู่ไหม
ตอนนี้ทุบทิ้งหมดแล้วพี่
ทุบทิ้งเลย
ใช่ครับ
โอ้
นี่ผมก็ล่องลอยกันเลยเนี่ยออกมากับลูก
แล้วตอนนี้นอนไหนคิดว่า
ก็เช่าห้องอยู่พี่แต่ว่าเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้ว
อ๋อจะ
จะกลับบ้านนะครับ
เราใส่ไหมรถคันนี้กับที่ขับก็เป็นขับใช้งานกับลูก2 คน
ใช่ใช่ครับก็ขับใช้งาน
อยู่กับแล้วแฟนเหรอครับ
แฟนก็อยู่ห้องครับ
งั้นก็ต้องไปหมดเลย
ก็คือ ใช่ครับของทุกอย่างก็ต้องทิ้งเลย
อ๋อ ไหนตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
เบสมานี่หน่อย
โอ้
อันนี้ลูกคนเล็กพี่ผมมีสองคน
อันนี้ ตัวเล็กตัวเล็ก อันนี้คือรู้ไหมเนี่ยว่าบ้านทุบรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่ได้
คือเขาก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากพี่เรื่องบ้านแต่เขารู้ว่าบ้านของเขาเองอ่ะโดนทุบเขารู้อยู่
แล้วรู้ไหมจะ บ้านโดนทุบรู้ไหม รู้แล้วใช่ไหมตอนคือตอนนี้นอนไหน
ก็นอนห้องเช่า
อ๋อห้องเช่า4 คนหนึ่งก็มีลูกอีก
มีลูกชายคนโตอีกคนหนึ่งฝากเขาไว้นะพี่
อ๋อ
แล้วก็แฟนแต่แฟนผมมันส่วนมันจะลุกลำบากตัวอ้วนไงแล้วนี้มันปวดหลัง ผมก็เลยจะกลับไปบ้านเขาแหละ ไปตั้งต้นใหม่ที่นู่นพี่
เขาไม่ได้อยู่บุรีรัมย์แล้ว
เดี๋ยวก็ต้องไปไปมาเลยพี่
เราจะไม่ได้อยู่บุรีรัมย์แล้วเนี่ยปกติเรียนนี่จะต้องย้ายเรียนนั่นเลย
ครับทำเรื่องแล้วครับ
อ๋อทำแล้วเนาะ
ครับ
โอ้
ก็มาให้พี่ช่วยเลยแหละผมอะ
<laughs> ผมก็จะบอกนะมัน คนก็ส่วนมากเวลามาหาก็ เล่นกับพี่พาได้เลยครับเล่นกับพี่พาเลยครับ
ไปเล่นได้ลูก
ก็ส่วนมากเวลาเข้ามาส่วนมากจะเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องเงินถ้าผมแบบที่จริงบางคนก็จะมายังไม่ยืมเงินเฉยๆก็มีนะแต่ผมบอกว่าจะไม่ให้
อ๋อครับ ครับ
ผมว่าต้องหารถอะไรมาขายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยผมก็ยังพอเอาเก็บไว้เอาไปขายอะไรได้
ครับผม ครับผม
แต่คราวนี้แล้วอย่างคันนี้เอามาเอาจริงนะผมมันไม่ใช่แบบของตลาดของผมหรืออะไรเนี่ยของผมส่วนมากจะขายพวกรถตลาด4จังหวะพวก
ใช่ เข้าใจ ครับ
เวฟพวก125พวกอะไรเงี้ย
เข้าใจอยู่พี่ <laughs> นอกกระแสด้วย
อืม โอ้โหแล้ว
แต่ก็ ทำไงได้เนอะที่พึ่งน้อยผมอะ
อืม แล้วได้ลองไปถามที่ไหนยัง
เข้ามาหาพี่เลยที่แรกแหละ
คิดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหม
<laughs> มาที่แรกเลยพี่
โอ้ย แล้วผมดูเอกสารแล้วเนาะผมดูเนี่ยก็โอ้โหดู
รุ่นแรกเลย
เจ้าของเดิม2490ตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ76 ปีแล้วโอ้โห
น่าจะเสีย
ผมบอกเลยผมไม่มั่นใจนะว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
ครับ
เราก็วัด ถ้าผมซื้อก็วัดดวงเลยว่าเผื่อโอนได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ขายรถแบบนี้แบบมีเล่มเขียว
ครับ
แล้วคราวนี้ขายแล้วจะกลับบ้านอะไรยังไงจะไปไหนยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้องนั่งรถกลับเลยพี่ก็กลับไปอยู่เนี่ยกลับอยู่แค่หนองตาดเนี่ย
อ๋อไปรถเลยครับ
ก็น่าจะหารถไฟเนี่ยครับพี่
ไปกับลูกสองคน
ใช่ครับ แล้วก็กะว่าจะกลับ
จะกลับวันไหน
สุโขทัยน่าจะ พรุ่งนี้เย็นๆ
เร็วๆนี้เลย
ใช่พี่เพราะว่ามันทางห้องเช่าเขามันหมดสัญญานะครับ
ห้องเช่าเดือนเท่าไหร่ครับ
เดือน3,000พี่
จ่ายเขายัง
จ่ายแล้วครับ
จ่ายแล้วเอาจ่ายก่อนอยู่เนาะ
ครับแต่ว่า
มันก็ได้มัดจำไหมเหรอ
มาจำไหมพี่
เดี๋ยวต้องได้ค่ามัดจำคืนนะ
ได้ค่ามัดจำคืน2,000
อ๋อ
แต่ค่าไฟมันหนักไงผมถึงออกไง
เอาค่าไฟแพงเนาะค่าเช่า 3,000 แล้วค่าไฟอีกก็น่าจะมี
ใช่ครับเลยกลับบ้านเลยดีกว่า ค่าไฟเดือนนี้6,000นะพี่
ฮะ
<laughs>
อยู่กันอะไรค่าไฟ6,000
จริงพี่ จริงผมออกเลยผมก็บอกเขาแล้ว
ค่าไฟกี่เดือนเนี่ย
เดือนเดียวพี่
โอ้อยู่ช็อปผมเต็มที่ก็3,000 4,000ก็แพงแล้วนะ
แต่ผมไม่ออกนะ แต่ผมยังไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาคิดค่าไฟผิดหรือยังไงผมไม่มั่นใจ
3,000ก็แพงแล้วนะ ถ้าเกิดบ้านยังไม่ทุบนี่ผมอยากไปดูมากเลยนะ
จริงถ้าบ้านไม่ทุบผมพาไปแล้วจริงพี่ผมพูดไปก็
เดี๋ยวผมไม่ใช่หรอกผมบางทีเอ้ยเดี๋ยวใครก็พูดได้เดี๋ยวกลัวมาแต่งเรื่องอะไรแล้วมาให้ผมช่วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าผมเอาจริงก็อยากไปดูเลยอยากขอถ่ายคลิปด้วยซ้ำไป
ครับผม ไปถามคนในหนองตาได้พี่ทุกคนน่ะรู้หมดพี่ว่าผมนี่โดนทุบบ้านโดนทุบอะไรยังไงเพราะอะไรอย่างเงี้ยเขารู้หมด
โอ้โหทุบบ้านเลย
กำนันยังรู้ดีเลยพี่ กำนันที่หนองตาด
โดนกี่หลัง
หลังเดียวพี่หลังผม
หลังเดียวเลย
ใช่ครับ พูดแล้วมันสงสารลูกไงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะสร้างให้ลูกไง
ผมสงสาร
ในเรื่องของเรื่องผมก็เลยลงทุน
อ่ะผมว่าขายอ่ะมันขายได้อยู่แต่คราวนี้ผมไม่รู้ว่า คนขายเนี่ยเอาอยาก จะมาขายกับผมเนาะ ผมให้ลองว่ามาดูก่อนว่า จะขายกี่บาทเนาะสภาพเนี่ย
ผมอยากได้สัก8,000อ่ะ
8,000 บาท
ครับผม
จริงๆ VR นะถ้ารถจริงๆเลยถ้าสวยๆจบๆเนียนๆเขาก็เล่นกันก็ ถ้าจบเนียนๆก็มีหมื่นกว่าบาท
ครับผม
หมื่นกว่าบาทถ้ามาสภาพนี้ผมบอกตรงเลยมัน
ได้เลย
ถ้าจริงๆผมเอาจริงผมไม่อยากซื้อเลยแหละ ให้ผมสัก 4-5 พันผมยังไม่จริงผมยังไม่อยากเอาเลยนะครับไม่เอาจริง แต่ถ้าให้ผมซื้อช่วยได้เพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้แบบ เอามายืมเงินอะไรผมอะไรเงี้ย
ครับผม
ทุกบางที่ในเพจนะคนก็ทักมาเยอะนะครับผมมาจริงๆมาแบบว่ามาจะยืมเงินเฉยๆแบบว่าให้ทำสัญญาอะไรก็ได้คือผมไม่อยากให้ทำงี้แล้วผมลองหลายคนแล้วไม่ว่าจะรถมาจำหรืออะไรก็ตาม
ครับ
99% เลย ไม่เคยคืนผมเลย ในคืนแล้วก็หายไปแล้วก็บางคนก็ทักมาว่าผมเป็นคนพิการนะอะไรอย่างงี้นะพี่โอมช่วยหน่อย ช่วยผมให้เลย200 500 1,000พอผมให้แล้วก็ให้อีกขออีกขออีกแล้วก็ถ่ายว่าผมป่วยมากเลยนะ
ครับ
ผมในใจเนี่ยผมอยากจะทำคลิปไปหาเลยแล้วให้คนดูเป็นเหมือนเป็นสะพานบุญแล้วช่วยเขาไปแล้วจะอยู่ดีจะให้ผมจะช่วยคนเดียวมัน
แย่
บางทีผมช่วยแล้วผมไม่เคยโพสต์ลงนะคนทักมาหาผมขอเยอะเลยผมให้ไปเลยพี่โอมเดี๋ยวอีก3วันอีก4วันเงินผมออกผมให้ขอไปบ่อยๆ
ครับ
99% ไม่เคยให้ผมคืนเลยแต่ผมก็ไม่ได้คิดนะผมคิดว่าผมทำให้แล้วผมแบบรู้สึกสบายใจ
ครับ
ผมก็ให้แต่หลังๆไม่สบายใจแล้วเพราะขอเยอะเกิน
<laughs>
ใครก็มานี่ล่าสุดบอกว่ารถลูกไปขับรถปาดหน้าโดนรถชน
ครับ
อะไรต้องเสียค่าปรับประมาณ 2-3 หมื่นเขาต้องจ่ายไปในนี้เลยผมว่าไม่ขึ้นศาลไกลเกลี่ยไปไม่ไหวแล้วเคยดูคลิปพี่โอมไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วคนทักมาหาผมเยอะเลยผมเลยคิดว่าทำไมมันน่าจะมีหน่วยงานอะไรสักอย่างขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อช่วยคนอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ตอนแรกมันก็มีนะพี่ตอนแรกผมกะว่าจะไปขอตำรวจเขาอะให้ช่วยแต่ว่าเขาจะ ยังไงอะคือเขาจะทำออกใบ อนุเคราะห์เรื่องค่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมันมีหมาด้วยไงตัวหนึ่ง ประเด็นคือมันมีหมาด้วยตัวหนึ่งน่ะมันก็เลย ลำบาก ช่วยผมหน่อยพี่
<laughs> ผมไม่มั่นใจนะว่ามันวัดดวงไปแต่ผมให้ผมซื้อเอาจริงให้ผมซื้อราคา 8,000 นี่ แต่ว่าผมใจร้ายนะผมไม่เอาแน่นอน ผมเคยมีสภาพดีกว่านี้ อันนี้ถือว่าสภาพ มันก็ ผมโอ้โห
<laughs>
ผมฟังเสียงหน่อยไหม
ได้ครับ
มันจะ ผมขี่เข้ามาตำรวจไม่นี่เหรอ
ไม่อะพี่
เครื่องก็เงียบดีเลย
เงียบพี่เดิมๆพี่ ดังแต่ท่อดังเดียวลั่นเลยวีอา
ตำรวจจับไม่ขี่มาอย่างเงี้ย
ก็ขี่เงียบๆมันก็ไม่เท่าไหร่พี่
จะขายได้ไหม มันไม่ใช่รถที่เขาเล่นกันเท่าไหร่เนาะ
ช่วยเขาดิ
อีกแล้ว
ผมก็ไม่รู้ไปหาใครแล้วพี่
เอามาสองรอบแล้วรอบแรกเอาเวฟมาจำแต่ว่าพาคนอื่นมาเนาะ
พาครับพามา
พามาได้อะไรไหมตอนนั้น
ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลยจริงๆพี่คือ
ตอนนั้นบ้านโดนทุบยัง
ยังพี่คือเขาก็แย่ตอนนั้นอะผมถึงพามา
แล้วตอนนี้เราแย่เขาไม่พามาเลยเหรอ
ตอนนี้เราแย่เขาไม่มามองเราเลย ผมรู้เลยแบบ
นี่พามาอย่างดีเลยแบบพามาแบบ
พามาทุกอย่างครับตั้งแต่ทักหาตั้งแต่อะไรเลย
ไงวะ
เท่าไหร่แล้วแหละ
8,000มันแพงพวก
พวกนี้เล่นเขาไม่ค่อยเล่นกันเนาะ
เขาไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่
ใช่ครับมันนอกกระแสพี่
ถ้าไปใช้ตามบ้านๆใช้งานได้เฉย
ไม่กลุ่มที่เขาเล่นเขาก็เล่นแต่ว่า
ใช่ครับ
มันจะมีกลุ่มเขาเล่นอยู่ต้องไปขายในกลุ่มอะไรเงี้ย
จะมีกลุ่มที่เขาอนุรักษ์ใช่
แต่นี้เขารีบไงเขาจะ
ทะเบียนก็ไม่มีเนาะ
ใช่ครับทะเบียนมันร่วงหายพี่ตอนแรกก็มีนะแต่มันร่วงหายไป ไอ้ผมมันเดือดร้อนด้วยไงพี่
เอางี้ผมซื้อช่วยอะแต่ผมให้ไม่ถึง 8,000 หรอก
ครับ
ผมให้ ขอให้เป็นเรื่องที่พูดมาเป็นเรื่องจริงแค่นั้นแหละ
ครับพี่
ผม
ผมไม่หลอกนะ <laughs> พี่
แต่อย่างน้อยก็ให้ผมได้กะว่าไปเผื่อขายต่อด้วยแหละผมก็ไปซื้อ8มันก็
ต่อครับ เข้าใจอยู่ครับ
ผมให้ไป 7,000เอา
โอเคครับพี่
ได้ไหม
ได้ครับ
แต่ว่าผมขอบัตรประชาชนถ่ายไว้ถ่ายก็คือเดี๋ยวทำสัญญาซื้อขายกัน
ได้ได้ ได้พี่ได้
ว่ารถนี้มีที่มาที่ไปเอามากับใครอย่างนี้เพราะว่ารถมันยังเป็นชื่อเจ้าของคนเดิมอยู่ที่แล้วก็สำเนาบัตรเขาไม่มีอีก
ครับผม ใช่ครับ ใช่สำเนาบัตรไม่มีซื้อมาแบบนี้พี่
เข้ามาก็คง ถามว่าผมจะคงได้จอดนานๆแหละเขาดูวันไหนมีตังค์หรืออะไรคิดถึงกันก็ครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ก็มาถ้าได้กลับมาอยู่บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
ไม่มีรถใช้ก็มาซื้ออะไรผมก็ คิดซะว่าเป็นแบบเหมือนจำนำไม่เหมือนเดิมเลย
ได้ครับ ได้ โอเคครับพี่
บัตรประชาชนได้เอามาไหม
บัตรไม่เอามา บัตรผมไม่เอามา
แล้วเรา งั้น
เดี๋ยวผมวิ่งมาให้ก็ได้หรือว่าให้น้องไปเอาก็ได้ให้น้องไปส่ง
เอางี้ดีกว่าเอางี้เดี๋ยวผมไปส่งบ้านไหม
ได้
ผมเอาแค่เอากล้องถ่ายไว้เฉยก็ได้เพราะว่ามันต้องใช้เป็นหลักฐานเนาะ
ได้ได้ ได้ได้ครับได้
เดี๋ยว เราไปส่ง
พอดีแกไม่มีรถกลับพอดี
ไม่มีรถกลับใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวผมไปส่งเลย
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว ปอก็เก็บรถให้พี่เดี๋ยวพี่ไปกับกรก็ได้ไปกับ ต้นไปได้ไหม มาเดี๋ยวพี่ไปกับกรก่อนเดี๋ยวพี่ไปกับกร
ใครก็ได้ครับ โอเคครับ
แล้วก็ไปเอามีแค่
บัตรประชาชนผมใช่ได้ได้
หลักฐานแค่นั้น จบพอ
ได้พี่
ไปโอเคเดี๋ยวปอเก็บรถเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าพร้อมนะครับครับ
โอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ หน่อยพี่
อ๋อ
ครับ
มืดเยอะเลยโอ้ยมี
มืดหน่อย
ใครมาหาเนี่ยไปส่ง
ลูกลูกลูก
มีลูกอ๋อนี่คนโตเหรอครับ
ลูกครับ ครับผมใครมา พี่โอมพี่โอมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับเอานี่คนโตเหรอ
เคยดูคลิปป่ะ
เคยดูไหมเนาะนี่เคยดูคลิปไหม
เคยโอมสายชิวอ่ะรู้จักโอมสายชิวป่ะเนี่ยเออ
ครับผม ใช่ไหมเคยดูไหมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับมองไม่เห็นเลยมืด
ใช่เปล่า สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนโอ้ถ่ายคลิป
สวัสดีครับโอ้ยนั่นครับ
อ๋อไฟ
ไฟไม่
มันดับครับไฟมันตัด
อ๋อไฟดับเลย
เอาบัตรประชาชนเขาให้หน่อยครับมี
บัตรของเองอยู่ไหนไม่รู้มีแต่บัตรของเขาได้ไหม
อยู่ในกระเป๋า เอาบัตรแฟนก็ได้บัตร
ส่องไฟให้พอดีเลยเฮ้ยมีหมาด้วยนี่นะหมาตัวนี้เหรอครับพี่
หมาตัวเนี้ยพี่ที่เอากลับบ้าน
ไอ้ตัวเนี้ยพี่เอาไหม
อ๋อโอ้เป็นบูลด็อกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้ยพ่อไปเก็บมันแย่เนาะเลยไม่ได้เลี้ยงมันได้ดีแล้วนะ
อ่ะติดแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่ผมเขาเอาไฟมาให้ต่อหาบัตรประชาชนก่อน
อ๋อนี่บัตรประชาชนเราก็จะเช่ากันอยู่
เอาบัตรแฟนก็ได้มั้ง
อย่างนี้นะครับผมเราก็ว่าบอกว่าค่าไฟเดือนเมื่อกี้เสียเท่าไหร่นะ 6,000 บาท
ห้องแค่นี้โดน6,000
เนี่ยพี่บัตร
งงเลยครับค่าไฟ 6,000 บาท นี่อ๋อมันต้องตัดเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปไว้แล้วกันนะ
ครับ ได้พี่ได้
โอเคโอ้นี่เสียค่าไฟเดือนอะไรนะ
6,000เขาบอก 6,000ใช่ครับ
6,000
ผมจะกลับบ้านแล้วรู้ว่าจะกลับบ้าน
โดนยังไงอยู่6,000เลยเดือนแรกโดนมาไง
หก อันนี้อยู่กี่เดือนแล้ว
2 เดือน
เดือนที่สอง
อ๋อผมดูในมันข้าง6,000ยังไงทำไมแพงจังเลย
พี่ดูดิว่ามันโดนอะไรอ่ะ
มันรกอยู่นะพี่นะ
มีแอร์ด้วยเลยแล้วใช้แอร์ด้วยหรือเปล่า
เนี่ย ก็ใช้อยู่แต่มันไม่น่า
อ๋อแต่ไม่น่าขนาดนั้นแล้วแอร์ตัวเดียวเอง
ใช่พี่
ค่า
600หน่วยอะโดนเดือน
เดี๋ยวค่า
รกหน่อยรกหน่อย
แอร์ไอ้ค่าไฟ 6,000 6,000แล้วคราวนี้ค่าเช่าอีกต่างหากใช่ไหม
นี่เขายกหม้อนะเนี่ย ใช่ครับเป็นหมื่นเลย
ใช่
9,000เกือบหมื่น
ใช่
ไอ้ค่ากินอีก
ถึงอยาก
โอ้โห
กลับบ้านต้องหาตังค์กลับบ้าน
ไปบ้านก่อน
โอ้โห
นี่เพิ่งพี่โอม2 รอบแล้วเนี่ย
สองรอบจะได้จำ
สองรอบแล้ว
รอบแล้ว
ได้จำได้
สองรอบแล้ว
รอบที่แล้วรถพี่จำได้
อืม
สองรอบแล้ว
ครับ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 
ผมมากพี่
เดี๋ยวถ่ายไปนี่พัดนี่เองต้องถ้าเองไม่ทำงานหรืออะไรเองไม่มีเงินจ่ายค่าไฟอย่างนี้นะ
จะอยู่อย่างนี้ <laughs>
นี่
แย่เลยนะลูกชีวิตจริงนะลูก
ค่าไฟแพงนั่นนี่ โอ้
ไม่มีโรลเลอร์เบลด
ก็แล้วก็เดี๋ยวจะผมจะถ่ายนี่ไว้แล้วก็เดี๋ยว
สีแดงว่ะ อันนี้กัด
ไม่ต้องเสร็จอะไรมากก็แค่ว่าให้ว่า
รู้เรื่องครับ
มีแหล่งที่มาที่ไปว่าซื้อรถมาจากไหนแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับครับ
ประมาณนั้นจะมีอะไรก็เข้าคุยโทรหาผมได้ตลอดเพราะจำได้ครับ
ได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
ก็แล้วคราวนี้จะเดินทางมาไหนกัน
ก็20ไม่20ก็อาจจะเป็นวันลืนเนี่ยประมาณ
อ๋อ
หากงใส่ตอนนี้ด้วยเลย
อ๋อต้องเอาหมาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเอาไว้นี่ก็
สงสารมัน โอเคพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่โอมสวัสดีครับ
อ่ะโอเคโอเคไปโอเค โอเคตอนนี้เราก็ได้นะก็อันว่าก็ ต่อไปใครจะเอางี้เลยผมถ่ายนี่ไปก็คือแบบเราต่อไปใครจะ มา คนเคยเข้ามาหาผมแล้วที่ชอบแบบมาจะบางทีก็จะมายืมเงินเฉยๆเนี่ยผมจะเอางี้ผมบอกตรงบอกตอนนี้เลยผมไม่ให้แน่นอนผมไม่ให้เลยอย่างน้อยก็ต้องมีอย่างเช่นมีรถอะไรที่ให้ผมแบบไปทำอะไรต่อได้เอามาจำก็ได้ไม่ต้องขายก็ได้ความจริงจำอะไรก็ได้
ครับ ครับ รถใช่ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ อย่างน้อยมีนี่ไว้นะ
แล้วก็ต้องมีเล่มไม่ใช่ว่าไม่มีเล่มอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็มีบัตรซื้อขายให้มันมีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
เผื่อวันหนึ่งผมเอารถเก็บไว้แล้วเผื่อเจ้าของเดิมเข้ามาเอาแล้วเฮ้ยรถผมมาอยู่นี่ได้ไง
ใช่ อ่า
อ๋อผมมากับคนนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ
ครับผม
ไปโอเคแล้วไงผมถ่ายนี้เก็บไว้ก็
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
จ่ายเงินเรียบร้อยก็เดี๋ยวก็เดินทาง
ตอนแรกหนูก็คุยอยู่เอ๊ะจะเอายังไงดีไปหาพี่ได้ไหมมันหมดสุดทางหนูแล้วพี่ไม่ใช่บ้าน
<laughs> สองรอบแล้ว
อืม
ทางหนูเนาะ
แล้วตอนนี้ วันนี้ก็ยังนอนที่นี่กัน
ก็นอนที่นี่ครับ
อ๋อแล้วจะขนของไงกันหมดเยอะอยู่เลย
ไม่ได้ขนพี่ไม่ได้ขนหรอก
ไม่ไปพี่คงบอกพี่เขาเอาแต่เสื้อผ้าชุดที่ใส่
น่าจะไปก่อน น่าจะไปแต่ตัวก่อน สบาย
ก็อันว่าไปอยู่นั่นก็ขอให้ประสบผลสำเร็จด้วยครับผม
ครับผม
กลับบ้านพี่ไม่ใช่บ้านเกิดเนาะพี่
เออ บ้านอยู่
บ้านเกิดแฟนครับ
อ๋ออยู่ที่
บ้านเกิดอยู่นู่นจ้ะ
โคไทย
แต่แค่ไม่เหลือใครแล้วที่นู่นเพราะว่าพ่อแม่เสียหมดแล้วก็กลับมาตั้งรกตั้งรากที่นี่
สุโขทัย อ๋ออุตส่าห์มาตั้งรากอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วเนาะ
แล้วมาโดนเรื่องบ้านเนี่ยที่ผม
เกิด มาโดนอย่างนี้อีกอะ
อ๋อที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังบอกว่าไปโดนเรื่องบ้านคือไปสร้างบ้านอยู่ท
บอกครับ โดนทุบ ใช่
ใช่สำนักสี่งฆ์เนี่ย
สำนักสงฆ์
แล้วก็โดน
แล้วคราวนี้ก็ไปสร้างเป็นบ้านเป็นหลังเลยใช่ไหม
ไล่ เป็นหลังแล้วครับ
สร้างเป็นหลังเลยพี่200,000 กว่า 200,000 300,000 เอา
350,000 พี่ 350,000 350,000พี่หมดเที่ยง
สร้างหมด350,000
350,000
ให้เขาเป็นคนสร้างด้วยให้พระแม่ชีเป็นคนสร้างด้วย
350,000
สร้างเสร็จแล้วคราวนี้บ้านตอนนี้
ตอนนี้โดนทุบแล้วพี่
ทุบ
เขาทุบหนูเลย
ไม่เหลือแล้ว
เขาทุบโดยที่แบบไม่ให้โอกาสเราแบบไปตั้งหลักอะไรกันเลย
เขาบอกแค่ว่า
ไม่เลยผมสงสารลูกเลยพี่ไม่นี่หรอก
เขาไม่ให้อยู่แล้ว
ที
เขาไม่ให้อยู่แล้วแค่นั้นเองเพราะว่า เขาสั่งว่าเจ้าของที่ไม่ให้อยู่อย่างเงี้ยจ้ะ
เจ้าของที่เป็นใครเป็น
เขาอยู่เมืองนอกพี่
อ๋อเหรอโอ้เราอยู่ตั้งนานเราไม่รู้เรื่องว่าจะ
ใช่ครับ ไม่รู้
เขาบอกหนูแค่ตอนแรกว่าให้สร้างได้ก็เลยสร้างแค่นั้นเอง
สร้างได้เลยนะ
ความที่เราเชื่อใจอะพี่เชื่อใจเขา
อะ เขาเป็นแม่ชีเป็นพระอย่างเงี้ย หนูก็เอาโอเคไหนๆก็มาแล้วเลย
ไม่ได้พี่ก็แย่เหมือนกันนะ แย่เลย
ถ้ายังได้อยู่บุรีรัมย์หรืออะไรถ้าไม่มีรถใช้อะไรจริงๆก็ถ้าได้ทำงานหรืออะไรได้ตังค์แล้วก็ รถก็ถ้ายังไม่ขายก็ผมจะคงไว้จอดไว้นั่นแหละ
ครับได้ ครับพี่ครับ
นะไปซื้อได้ผมไม่คิดดอกเบี้ยเลยเอาไว้ใช้งานแล้วกันนะไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายนี้เสร็จไว้ก็เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับเลยกันนะ
โอเคครับ ครับพี่ครับครับ มาก โอเคครับ โอเค ครับพี่
แต่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยวกลับแล้วนะเดี๋ยวให้พัดเองเล่นนี่ไหม
ตัวเล็กมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนเด้อไปอยู่จะไปอยู่ที่สุโขทัยต้องย้ายเรียนใช่ไหม ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ไปแล้วแค่นี้ก็
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็เดินทางกันเดินถ่ายนี่ไป
ครับผม